สวัสดีครับ จากช่องจักรพันธ์ก่อทองนะครับ นี้ ก็ ว่างจาก จากขับรถเกตนะครับ ก็ มาดูบูมยาว แก้ซอฟถนนนะ นี่ครับ เขาตักดิน ดินเละออกครับเนี่ยครับ ดินเละกองเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย ตักออกแล้วก็เอาดินแห้งมาใส่ นี่นะ บูมยาว พี ซี สองร้อย แอล ซี นะครับ โคมัตสึ บูมยาว สิบหก เมตร อ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าด้วย ทำทางมาเอาดินสปอยครับ ดินสปอยก็ เนี่ยครับดินสปอยเนี่ยเนี่ย ที่เขาเจาะแล้วมัน กองกองไม่มีที่ไปเขาต้องมาเอาออกให้หมดเพื่อว่า จะให้รถหัวเจาะมาเจาะชั้นล่างครับ เนี่ยครับ เพราะว่าชั้นล่างตรงนี้ยังไม่ได้เจาะ ชั้นบนเจาะไปแล้วนะครับชั้นบน เหลือชั้นล่าง ก็เลยต้องทำทางให้รถพ่วงมาเอาดิน เนี่ยนะ น่าสนุกมากนะครับแขนยาวๆอย่างนี้ โอ้โห จ้วงเอาจ้วงเอานะ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะ อืม ดูอย่างนี้แขนยาวมากนะ สิบหกเมตรนะ แต่แขนยาวมาก ไอ้คันนี้ก็อยากเดินมาเล่นด้วยครับ เหงาอยู่คนเดียวเหงาครับ <laughs> อ่า มาช่วยกันทำทางครับ เพราะว่าต้องเอาไมโครจกออก อ่าแข็งปก นี่ ต่างค่ายต่างค่ายแต่ว่าช่วยกันได้ครับ อันนี้ก็ เจ้าวอลโว่ E สองร้อย สองร้อยสิบครับ ตัวนี้ ขับดีมากครับ วอลโว่ตัวนี้ อี ซี สองร้อยสิบ ตัวดีครับ ขับนิ่ม นิ่มมาก ขับไม่เมื่อยไม่อะไรนะ แอร์ก็เย็นฉ่ำ โอ้โห ยืด ยืดปั๊บยาวเกือบ ถึงดาวอังคารนะ คันนี้ตอน ช่วง เลขไมล์สองพันชั่วโมงอ่ะ ขับดีมาก ดึง ดึงปืดปาดปืดปาด แรงมาก ทุกวันนี้หมื่นกว่า หมื่นกว่าก็เสื่อมตามสภาพครับ ขับไม่ดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็ช่วงนี้เร่ง เร่งเอาดินออกให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงหน้าฝนจะจะลำบาก เฉพาะดินสปอยก็ ประมาณ เกือบสองแสนคิวมั้ง ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ว่าต้องเอาออกครับ ที่ว่าต้องขนออก เฉพาะดินสปอยอ่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ เสียงก็หึมมากนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเวลาถ่ายนานนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องไป ตัดเกต ไปล้มกอง ให้หัวเจาะเหยียบอีกครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ